สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอเป็นตัวแทนพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบ้านสีฟ้าของเราให้มากยิ่งขึ้นครับ บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด ก่อตั้งมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว เราจำหน่ายผลิตภัณฑ์มากกว่า สองพัน รายการ เราค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์เพื่อให้เหมาะกับคนเอเชียโดยเฉพาะ ขณะเดียวกันก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อส่งออกจำหน่ายใน สี่สิบ ประเทศทั่วโลกอีกด้วย ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนมีคุณภาพสูง เพราะเราคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก และนำมาผลิตในโรงงานของเราเอง ทำให้สามารถควบคุมกระบวนการผลิตให้มีมาตรฐาน และควบคุมต้นทุนไม่ให้สูงเกินไป ดังนั้นนอกจากคุณภาพดีแล้ว ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนจึงมีราคาที่ไม่สูงครับ กิฟฟารีนมียอดรวมผลประกอบการจนถึงปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ซึ่งเราได้มอบเงินปันผลกลับคืนสู่นักธุรกิจกว่า สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถสมัครเป็น member กับเราในอัตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ทันทีที่สมัครท่านจะเป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูกในกิฟฟารีนตลอดไป และได้รับการดูแลจากบริษัทแม่ คือบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด เมื่อเป็น member กิฟฟารีนแล้ว ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค หรือในรูปแบบนักธุรกิจ หรือเจ้าของกิจการสำหรับท่านที่เลือกเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมาย ดังนี้ครับ ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ในราคาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีเงินกลับคืนบ้างตามตำแหน่งและยอดการสั่งซื้อ หากท่านสนใจจะทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการ งานก็ไม่ยาก เพียงแค่ชวนเพื่อนๆ มาเป็นเจ้าของกิฟฟารีนต่อจากท่าน โดยเราจะเรียกท่านว่า upline หรือผู้แนะนำ แล้วเรียกเครือข่ายของท่านว่า downline สายสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเครือข่ายของท่าน เรียกว่าลิขสิทธิ์เครือข่ายครับ ลิขสิทธิ์เครือข่ายเป็นจุดเด่นที่ทำให้กิฟฟารีนแตกต่างจากบริษัทขายตรงบริษัทอื่นๆในโลก เพราะท่านสมัครเพียงครั้งเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ท่านจะถือเป็น member กิฟฟารีนตลอดชีพ โดยไม่ต้องต่ออายุ และไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม นอกจากนี้เครือข่ายเจ้าของกิฟฟารีนที่ท่านสร้างไว้ ก็จะคงอยู่กับท่านตลอดไป เราจะไม่ตัดใครออกจากสายงานของท่านเลย ไม่ว่าบุคคลนั้นจะซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียว นานๆซื้อครั้งหนึ่ง หรือซื้อเป็นประจำ ดังนั้นเครือข่ายก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันลดลงครับ ท้ายที่สุด เครือข่ายที่ท่านสร้างไว้ยังถือเป็นมรดกที่สามารถส่งต่อแก่ลูกหลานได้อีกด้วย เรามาขยายความเรื่องธุรกิจสำหรับผู้สนใจทำเป็นกิจการสักนิดนะครับ ธุรกิจกิฟฟารีนแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากธุรกิจประเภทอื่นๆ เพราะที่นี่ท่านลงทุนน้อยและไม่มีความเสี่ยงใดๆ เพียงอาศัยความตั้งใจเพื่อเข้ามาศึกษาวิธีการทำธุรกิจงานของท่าน คือการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากิฟฟารีน โดยท่านเพียงเล่าเรื่องจริง และเรื่องดีๆเกี่ยวกับกิฟฟารีน ให้คนรอบข้างฟัง ให้เพื่อนๆของท่านเปลี่ยนที่ซื้อสินค้า จากห้างร้านหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไป มาเป็นที่กิฟฟารีน เงินปันผลจากการแนะนำสินค้า ก็จะไหลเวียนกลับคืนสู่ครอบครัวของท่านอย่างต่อเนื่องครับว่าแต่ท่านสงสัยไหมครับว่าเงินปันผลที่นักธุรกิจกิฟฟารีนได้รับนั้นมาจากไหน เราจะอธิบายให้ท่านฟังนะครับ ปัจจุบันนี้ช่องทางการขายสินค้าบนโลกนี้มีอยู่ สาม ช่องทางใหญ่ๆ หนึ่ง ช่องทางค้าปลีก Retail คือการขายในห้างร้านหรือร้านสะดวกซื้อ สอง ตลาดแบบตรง Direct Marketing คือการขายออนไลน์ผ่านทางสื่ออินเทอร์เน็ตหรือโทรทัศน์ สาม ช่องทางขายตรง Direct Sales ซึ่งกิฟฟารีนก็จัดอยู่ในประเภทนี้นั่นแหละครับ ช่องทางค้าปลีกหรือขายในห้างร้าน ถือเป็นช่องทางที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว สินค้าค้าปลีกหากขายอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อย บาท ต้นทุนเฉลี่ยจากการผลิตที่โรงงานจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก่อนนำสินค้าไปวางขาย บริษัทต้องเสียค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์มากมาย และต้องเสียเงินให้กับห้างร้านหรือร้านสะดวกซื้อ เพื่อนำสินค้าไปวางขายอีกประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินที่ต้องเสียเป็นค่าโฆษณาและค่าวางสินค้าในห้างร้าน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าค่าการตลาดในช่องทางค้าปลีกครับ มาที่กิฟฟารีนของเรากันบ้างดีกว่าครับ สินค้าของเราคุณภาพดี และราคาไม่ต่างจากห้างร้าน แต่ตัวเลขการแบ่งเงินของเราต่างกันครับ กิฟฟารีนมีต้นทุนจากโรงงาน สามสิบแปดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้เราสามารถเลือกวัตถุดิบที่ดีกว่า และกระบวนการผลิตที่ดีกว่าสินค้าค้าปลีก เราให้ความสำคัญกับคุณภาพของสินค้าครับอีกหนึ่งความพิเศษคือเรามีโรงงานเป็นของตัวเอง ไม่ต้องจ้างผู้อื่นผลิต ทำให้สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดี จึงทำให้สินค้ากิฟฟารีนมีราคาไม่แพงกว่าสินค้าที่มีวัตถุดิบและคุณภาพใกล้เคียงกัน และเนื่องจากเราไม่ได้วางจำหน่ายสินค้าในห้างร้านดังเช่นค้าปลีก แต่เลือกใช้วิธีการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้า และจำหน่ายในสำนักงานธุรกิจของเราเอง ดังนั้นเราจึงไม่ต้องเสียค่าการตลาดในการวางสินค้าตามห้างร้าน และไม่ต้องเสียเงินค่าโฆษณามากมายเงินส่วนหนึ่งจึงนำกลับมาปันผลคืนให้นักธุรกิจกิฟฟารีนตามตำแหน่งนั่นเองครับ สินค้ากิฟฟารีนราคาไม่แพงและคุณภาพดี เมื่อท่านใช้แล้วชื่นชอบ ท่านก็จะรู้สึกสบายใจในการนำไปเล่าต่อให้เพื่อนฟัง และหากท่านสร้างเครือข่ายอย่างถูกวิธี ก็จะเสมือนกับท่านเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า ซึ่งจะมีคนอยู่ในห้างของท่านตลอดไปห้างสรรพสินค้ากิฟฟารีนของท่านมีสินค้าติดตลาดหลากหลายชนิด ครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่ม ผู้บริโภคสามารถซื้อใช้และซื้อซ้ำอย่างมีความสุข ทันทีที่ท่านเริ่มสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากิฟฟารีน ก็จะเสมือนกับท่านมีกระปุกออมสินตั้งอยู่ในบ้าน ทุกครั้งที่มีคนในเครือข่ายซื้อ หรือใช้สินค้า เงินที่เราไม่ต้องเสียให้กับห้างร้าน ก็จะไหลกลับมาหาครอบครัวเรา เป็นรายได้ที่สองที่มั่นคงตลอดไป โดยไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปหลอกลวงหรือเอาเปรียบใคร เพราะทุกคนในเครือข่ายซื้อสินค้าในราคาเดียวกัน คุณภาพดีและราคาไม่สูงกว่าสินค้าค้าปลีกที่มีคุณภาพใกล้เคียงกัน แต่การจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจกิฟฟารีนนั้น ท่านต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดประการหนึ่ง คือหัวใจของความเป็นเจ้าของ ท่านต้องระลึกไว้เสมอว่ากิฟฟารีนเป็นกิจการของท่านเอง ทำงานแบบเจ้าของ แล้วท่านจะได้รับผลตอบแทน และประสบความสำเร็จแบบเจ้าของครับ